แจกวิธีดูแลแผลผ่าคลอดตามคำขอคุณแม่ค่ะ ข้อแรกนะคะ แนะนำให้คุณแม่พักนิ่งๆ แล้วก็เคลื่อนไหวช้าๆ ไม่ต้องเคลื่อนไหวบ่อยจนเกินไปนะคะ แต่ว่าอยากให้เคลื่อนไหวบ้าง เพื่อป้องกันการเกิดพังผืดในอวัยวะในช่องท้องค่ะ 2. แนะนำให้พยุงแผลตอนลุกหรือนั่งด้วยนะคะ อาการปวดแผลก็จะดีขึ้นภายในประมาณ 48 ชั่วโมงค่ะ ถ้ายังไม่หายก็ทานพาราได้ ข้อ 3 งดอาบน้ำหลังผ่าตัดนะคะ อาจจะใช้เป็นวิธีการเช็ดตัวไปก่อน เพื่อป้องกันแผลเปียกแล้วก็ชื้นติดเชื้อค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าคุณแม่อยู่ในช่วงพักฟื้นนี่ก็จะแนะนำให้ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ รวมทั้งงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ต่อไปนะคะก็จะแนะนำให้อาศัยอยู่ในบ้านหรือในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทป้องกันแผลอับชื้น ที่สำคัญนะคะ ห้ามยกของหนักหรือว่าบริหารร่างกายหนักจนเกินไป รอสักประมาณ 20 วันหลังคลอดค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ แนะนำให้คุณพ่อหรือว่าญาติที่ดูแลคุณแม่ผ่าคลอดเนี่ย คอยพยุงพาเดินไปไหนมาไหนเพื่อให้คุณแม่ขยับตัวได้สะดวกยิ่งขึ้น แถมยังเป็นกำลังใจในการให้คุณแม่มีแรงเลี้ยงลูกด้วยค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ